มาดูไฮไลท์ของฟุตบอลโลก 2014 ที่บราซิลนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาที่แข่งไป 3 คู่นะฮะ
ค่ะ อืม
มาดูกันหน่อยนะฮะ ท่านอาจจะทราบผลกันแล้ว แต่ว่ามาดูภาพเผื่อที่จะตกหล่นไปในวันนี้นะครับ
อืม
มีบราซิลกับเม็กซิโกแข่ง 2 นัดมี 4 คะแนน ส่วนโครเอเชียเนี่ยแข่งไป 2 นัด ชนะ 1 แพ้ 1 มี 3 คะแนน ยังไงก็ลุ้นกันนัดที่ 3 แน่นอน แล้วก็เคเมรูนแข่ง 2 นัด แพ้ 2 นัด ตกรอบแน่นอนแล้วนะครับ ส่วนคืนนี้มี 3 คู่คุณชนิดนัน
5 ทุ่มค่ะ โคลัมเบียจะพบกับไอวอรี่โคสต์นะคะ ตี 2อังกฤษพบกับอุรุกวัยค่ะ และตี 5ญี่ปุ่นพบกับกรีซ หลายคนลุ้นอังกฤษเหมือนกัน
เอาแน่นอนนะฮะ
จะต้องตามสเปนไปไหม
คืออังกฤษกับอุรุกวัยเนี่ยนะครับเป็นรอบแรกนัดที่
อืม
2 ของทีมในกลุ่มดีแล้วอังกฤษกับอุรุกวัยแพ้มาทั้งคู่ในนัดแรก
ค่ะ อืม
นะฮะสถานการณ์คืนนี้ทั้งคู่แพ้ไม่ได้เช่นกัน
ค่ะ
นะฮะทั้งอังกฤษกับอุรุกวัยนะครับอังกฤษนี่แพ้อิตาลีมาอุรุกวัยไปพลิกล็อกเสียท่าให้คอสตาริกานะครับอังกฤษนะครับก็มีปัญหาเรื่องของแดเนียลสเตอร์ริดจ์นะครับศูนย์หน้าที่ทำ1ประตูจากเกมที่แพ้อิตาลีนะฮะว่าจะฟิตพอหรือไม่แต่ว่าคาดว่าไม่น่าจะมีปัญหาความหวังก็อยู่ที่เวนรูนี่ศูนย์หน้าจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็สตีเฟนเจอราร์ดกัปตันทีมจากลิเวอร์พูลนะครับก็ต้องรอดูว่า จะใช้แผนแบบไหนอย่างไรเพราะว่านัดแรกเนี่ยรอยฮอดสันไปจับเวนรูนี่ยืนปีกซ้าย
ค่ะ
นะฮะน่าจะมาจับยืนศูนย์หน้าส่วนอุรุกวัยนะครับก็คือหลุยส์ซัวเรส น่าจะผ่านความฟิตลงสนามได้ในนัดนี้นะครับนัดแรกลงไม่ได้นะครับแล้วก็ศูนย์หน้าอีกคนหนึ่งที่เป็นตัวความหวังก็คือเอดิสันคาวานี่ที่ยิงจุดโทษให้ทีม1ลูกนะครับแต่ว่าแพ้คอสตาริกาไป1-3 เกมนี้ใครแพ้ตกรอบทันทีนะฮะเพราะฉะนั้นต้องรอลุ้นนะครับคู่นี้ตี
อืม
2นะครับ
ค่ะ
ส่วนสเปนเนี่ยหลังจากที่ตกรอบแรกไปโอ้โห
อืม เป็นไง ค่ะ
แฟนบอลที่สเปนเขา
ทำใจไม่ได้
คือเมื่อวานเขาก็ดูที่ฟุตบอลจอยักษ์ที่เขาไม่ได้มาที่บราซิลนะเขาก็ดูบอลจอยักษ์อยู่ที่ประเทศสเปนนะฮะ
เออ ค่ะ อืม ค่ะ
มีแฟนบอลไปร่วมลุ้นกันนะครับที่จอยักษ์ที่สนามเบอร์นาบิวสเตเดียมที่กรุงมาดริดนะครับ มาเยอะแยะกันไปหมดเลยนะครับแล้วพอสเปนแพ้ชิลีนี่โอ้โหดูสีหน้าแววตาแต่ละคนคุณชนินัน
แต่ละคน จริง
คือแบบ เศร้าอ่ะ คือแฟนบอลสเปนบอกว่าก็ไม่ได้คาดหวังถึงขั้นที่ทีมชาติสเปนทีมรักจะต้องไปป้องกันแชมป์ฟุตบอลโลกได้นะ แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะถึงขั้นแพ้ตกรอบแรกไง
ตกรอบแรกไงใช่ใช่
นะฮะ แล้วสเปนก่อนมาทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกครั้งนี้นะฮะ ถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งนะครับเป็นดีกรีแชมป์เก่าเมื่อปี
อืม
2010 นักเตะนี่ก็โอ้โหแต่ละคนระดับสุดยอด world class นะครับแต่พอแข่งไป2นัดแพ้2นัดรวดตกรอบแรกเนี่ยนะฮะถูกยิงไป7ประตูยิงคู่แข่งได้ลูกเดียวนี่โอ้โหแล้วที่ยิงคู่แข่งได้1ลูกนี่เป็นจุดโทษด้วย
อืม
นะฮะ ก็มีการมองกันว่าก็เพราะว่า ทางกุนซือของทีมเนี่ยมั่นใจกับผู้เล่นเก่าประสบการณ์จากชุดแชมป์โลกเมื่อ4 ปีก่อน
ใช่
ซึ่งหลายคน
กันมาเหมือนกันนะคะแต่สรุปแล้วเนี่ยสเปนก็ตกรอบแรกแน่นอนแล้วทีมแรกกลับบ้านไป
ครับ โอ้โห คุณชนิดนันมอง ได้ขาดมากวิเคราะห์ได้แบบสุดยอดมาก
เป็นไงคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลย
เป็นไงคะโอเคนะคะแต่ว่าถึงแม้จะแหม
ครับ ครับ
เสียใจกับทีมฟุตบอลทีมรักสเปนนะคะแต่วันนี้สเปนเขาก็มีข่าวดีเหมือนกันเพราะว่ามีกษัตริย์พระองค์ใหม่ของสเปนแล้วนะคะนี่ค่ะ
ครับ โอ้ อันนี้ข่าวดีที่สุดเลยแหละของคนสเปนนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะกษัตริย์เฟลิเป้ที่
ครับ
6 แห่งสเปนพระชนมายุ 46 พรรษานะคะทรงเข้าพิธีบรมราชาภิเษกเพื่อครองราชย์สืบต่อจากกษัตริย์ควนคาร์ลอสนะคะพระองค์นี้นะคะที่ทรงสละราชสมบัติไปก่อนหน้านี้แล้วก็พิธีจัดขึ้นที่อาคารรัฐสภาในกรุงมาดริดด้วยพระราชพิธีมีการจัดอย่างเรียบง่ายเพราะว่าช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่สเปนต้องรัดเข็มขัดจากสภาพเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองหลังเสร็จพิธีค่ะกษัตริย์เฟลิเป้และพระราชินีเลติเซียนะคะได้ส่งไปตรวจแถวสวนสนามของทหารกองเกียรติยศค่ะจากนั้นทั้งสองพระองค์นะคะก็ได้นั่งรถยนต์พระที่นั่งเปิดประทุนกลับไปที่พระราชวังก่อนที่กษัตริย์เฟลิเป้พระราชินีเลติเซียพร้อมด้วยพระราชธิดาสองพระองค์จะได้ออกมหาสมาคมเพื่อให้ประสบกนิกรได้ชื่นชมพระบารมีค่ะ
ก็มีการถ่ายทอดสดด้วยนะครับทางสถานีโทรทัศน์ระดับโลกอย่าง CNN BBC ก็มีการ ยิงสัญญาณถ่ายทอดสดจากทางสเปนไปทั่วโลกด้วยในช่วงพระราชพิธีในวันนี้นะฮะ
ค่ะ
นี่เป็นความยิ่งใหญ่เป็นความปลาบปลื้มดีใจของคนสเปนนะฮะ
ค่ะ
เอาละครับช่วงนี้เราไปต่อกันที่คลุกข่าวรอบวันครับ
ค่ะ
คสช.สั่งย้ายอธิบดีกรมการจัดหางานและผู้อำนวยการสำนักบริหารแรงงานต่างด้าวช่วยราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อการแก้ปัญหาแรงงานต่างด้าวเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ตำรวจจับกุม1 ใน 4 ลอบวางระเบิดบริเวณแยกพระราม 9 ได้แล้วอยู่ในการควบคุมของทหารส่วนอีก3คนเร่งไล่ล่าตามหมายจับ หม่อมหลวงปนัดดายืนยันความพร้อมจัดประชุมระดับรัฐมนตรีเอเชียว่าด้วยความเสี่ยงจากภัยพิบัติ 22-26 มิถุนายนนี้เชื่อเป็นเวทีสร้างเอเชียเป็นภูมิภาคที่รับรู้ปรับตัวและฟื้นกลับจากภัยพิบัติอย่างรวดเร็ว ทหารตำรวจบุกจับตู้พนันไฟฟ้ากว่า100ตู้ในทาวน์เฮาส์กลางเมืองบางปูสมุทรปราการไม่พบเจ้าของเชื่อมีการเช่าไว้เป็นที่พักตู้พนันที่หลบหนีจากการจับกุมจากที่อื่นหลังมีการกวาดล้างอย่างหนัก ทหารหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสพบปะผู้นำศาสนาชี้แจงแนวทางปฏิบัติงานช่วงเดือนรอมฎอนและร่วมแจกผลอินทผลัมและข้าวสารเพื่อให้พี่น้องมุสลิมใช้ในเดือนรอมฎอนกอรมน.ร่วมกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้เพชรบูรณ์ตรวจสอบที่ดินสาธารณประโยชน์ที่กองทัพอากาศขอใช้สร้างสนามบินพบมีการบุกรุกครอบครองและลักลอบขุดดินไปขาย
คืนนี้มีอะไรให้ชมปิดท้ายกันฮะ
จะพาไปดูภาพหายากที่อย่าว่าแต่เห็นตัวเป็นๆเลยนะคะเอาแค่เห็นจากภาพเนี่ยก็ยากแล้วเหมือนกันนะคะเป็นวาฬหลังค่อมเผือกซึ่ง
อืม ครับ โอ้
เป็นหนึ่งในวาฬที่เป็นสายพันธุ์หายากที่สุดในโลกแต่ว่าภาพที่จับไว้ได้เนี่ยพบกันที่ใกล้ๆกับชายฝั่งนครซิดนีย์ของออสเตรเลียค่ะ
อืม ครับ คุณชินันก็ต้องดูเพราะว่าก็ใกล้จะหลังค่อมแล้วว่าวานเขาใช้ชีวิตยังไงก็ดูเอาไว้
อีกนานค่ะคุณนะค่อมก่อน
<laughs> ลาไปก่อนนะครับพบกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ